สะกดรัก ตอนที่สี่ แปดโมงเช้าที่อาคารม หกห้องซี คิมที่มาเรียนเช้ากว่าปกติทำให้เขานั่งคุยกับเพื่อนคนอื่นๆในห้องเพื่อรอแดนกับปอนมาถึง จะย้ายกลับไปจริงๆหรอคิม เพื่อนในห้องอีกคนเอ่ยถามขณะที่กำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันเพราะว่าคิมเป็นคนบอกให้พวกเขาคอยดูแลแดนกับปอนให้ด้วยหากมีเรื่องอะไรก็ให้ช่วยไปบอกเขาที่ห้องเอได้ในทันที คิมพยักหน้า ไอ้คิมมึงรอดนี่หว่า ปอนที่เดินเข้ามาก่อนจะรีบโผล่เข้ามากอดคอเพื่อนเอาไว้เมื่อเห็นสภาพของคิมที่ยังดูปกติไม่มีรอยบาดแผลอะไร เออสบายดี คิมยักคิ้วเข้มขึ้นก่อนจะยิ้มส่งไปให้เพื่อน มึงลืมกูหรือเปล่าวะไอ้ปอนเสียงของแดนตะโกนเรียกเพื่อนหลังโดนทิ้งเอาไว้หน้าประตูก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาในห้องด้วยไม้ค้ำยันมา วันนี้แดนมาเรียนตามปกติ แม้ต้องพึ่งไม้ค้ำยันเพื่อไม่ให้ทิ้งน้ำหนักลงบนเท้าข้างที่บาดเจ็บ อ้าวเพื่อนโทษที ก่อนหน้าแดนกับสิงหานั่งโต๊ะข้างกันตอนนี้ที่นั่งของสิงหาจึงว่างอยู่ไม่มีใครกล้าเข้ามาแทนที่ สรุปเรื่องเมื่อวานมาด่วนเลยเว้ยมึงรอดมาได้ไงวะ แถมหน้าหล่อๆของมึงก็ยังไร้บาดแผล ว่าแต่แขนมึงไปโดนอะไรมาน่ะโดนเล็บพวกนั้นข่วนหรือไง คิมมองไปที่แขนขวาของเขามันเป็นรอยกรงเล็บเล็กๆอันนี้ไม่ใช่ว่ะกูไม่เป็นอะไรกูหนีไปก่อนที่มันจะตามทันน่ะ ไรวะมึงวิ่งหนีพวกไอ้คิงนั่นปอนคิ้วขมวดเข้ม พี่กูมารับพอดีก็เลยต้องถอยออกมา เมื่อเห็นแววตาแบบนั้นของปอนคิมก็ไม่อยากทำให้เพื่อนต้องคิดมากเพราะเดิมทีคิมก็ไม่เคยวิ่งหนีไปแบบนี้ถึงจะหนีอย่างน้อยก็ต้องได้สู้กันกลับมาบ้าง แต่นี่คิมกลับยังไม่ได้สู้จริงจังกับพวกนั้นก็วิ่งหนีออกมาแล้วหากปอนรู้ทีหลังว่าคิมทำแบบนั้นเพราะม่านหมอกหัวหน้าห้องคนนั้นคงผิดใจกันน่าดู ไม่เป็นไรเพื่อนเรื่องที่มันทำให้ไอแดนเป็นแบบนี้ต้องได้รับการสะสาง วันนี้กูจะไปเป็นเพื่อนมึงเอง แดนพยักหน้าเห็นด้วย แม้เขาจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้อย่างน้อยเห็นเพื่อนฮึกเหิมอยากจะแก้แค้นแทนก็รับรู้ได้ถึงมิตรภาพที่แน่นแฟ้นระหว่างพวกเขาทั้งสามคน กูว่าเรื่องพวกโพดำนั่นมันไม่จบง่ายแน่ กูเลยหาทางออกเอาไว้ เพื่อจะได้รับมือกับพวกนั้นได้ คิมพูด เพราะเขาไม่รู้จะบอกปอนกับแดนยังไง ว่าตัวเองกำลังจะกลับไปอยู่ห้องเอเหมือนเดิม ว่ามาเลยเพื่อน ตราบใดที่พวกเรายังอยู่ด้วยกัน กูก็จะสู้กับมึงไม่มีถอย ปอนกำหมัดแน่น ก่อนจะชูกำปั้นขึ้นมาอย่างห้าวหาญ คิมพยักหน้า สายตาของคิมก็ปรากฏความลังเลขึ้นมา แล้วมึงมาเรียนไม่เอากระเป๋ามาด้วยหรอวะ แดนที่นั่งอยู่โต๊ะข้างหลัง เอ่ยถามคิมทันที เมื่อไม่เห็นกระเป๋าของคิมอยู่ที่โต๊ะเรียน เออ คิมมีท่าทีอ้ำอึ้งไม่พูดอะไร โทษนะ นี่ใช่กระเป๋าของคิมหันหรือเปล่า จู่ๆเสียงของหมอกก็แทรกดังขึ้นที่ประตูห้องเรียน ในมือถือกระเป๋าของคิมมาด้วย ไม่ลืมประกาศตามหาเจ้าของกระเป๋า ที่ได้ถือวิสาสะเอาไปวางไว้บนที่นั่งของหมอก โดยไม่มีการบอกกล่าวอะไรล่วงหน้า ทำไมกระเป๋ามึงถึงไปอยู่กับไอ้หัวหน้าห้องนั่นได้ ปอนเอ่ยถามก่อนลุกขึ้นไปแย่งกระเป๋าของคิมจากหมอกมา คิมลุกขึ้นไปหาหมอกที่ยืนรอฟังคำตอบจากเขา ยังไงฉันก็เป็นเด็กห้องเอ ทำไมกระเป๋าของฉันจะไปอยู่ที่นั่นไม่ได้ล่ะ หมอกเหลือบมองหน้าคิมหัน ได้อยู่แล้ว แต่ที่ตรงนั้นมีเจ้าของ คิมยกยิ้ม ไม่รู้สิ วิวตรงนั้นมันสวยดี อีกอย่างฉันก็ไม่ชอบไปนั่งหลังห้องด้วย แดนกับปอนฟังสิ่งที่พวกเขาสองคนคุยกันด้วยความสงสัย ม่านหมอกไม่พูดอะไรก่อนจะเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง แม้ไม่ได้เกลียดคิม แต่หมอกที่เป็นคนรักอิสระมาก โดนรุกรานที่อยู่ก็เหมือนจะไม่พอใจ คิมยกยิ้มก่อนเดินเข้ามาขอกระเป๋านักเรียนคืนจากปอน กูจะย้ายไปอยู่ที่ห้องเอเหมือนเดิม อะไรของมึงวะไอ้คิม ไหนบอกให้ตายยังไงก็จะไม่ไปไง มึงผิดสัญญากับพวกกูนี่ มึงสนิทกับไอ้หัวหน้าห้องคนนั้น ถึงขั้นจะย้ายไปอยู่กับมันเลยเหรอวะ ปอนกับแดนเอ่ยถาม ด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจมาก จนคิมเองก็รู้สึกได้ว่าเพื่อนของเขาไม่พอใจจนพานเกลียดหมอกไปด้วย ก็พ่อกูบังคับนี่หว่า กูขัดเขาไม่ได้ อีกอย่างถ้ากูยังอยู่ห้องนี้ ก็ไม่รู้ว่าพวกมึงจะโดนอะไรบ้าง ปอนสบถออกมา มึงมันปอดแหก ทำเอาคิมปลายตามองแค่แวบเดียว ก่อนจะสะพายกระเป๋า เดินออกจากห้องไปทันที ไอ้แดน มึงไปว่ามันแบบนั้นได้ไงวะ เดี๋ยวมันก็โกรธหรอก ช่างมันสิ ใครอยากให้มันทำตัวปอดแหกเองวะ ที่ไอ้สิงหาโดนย้ายก็เพราะมัน แล้วมันช่วยอะไรได้ แดนถอนใจ ก็เพราะว่ามันกลัวเราเป็นเหมือนไอ้สิงหาไง มันเลยเลือกทำแบบนั้น มันไม่ใช่ความผิดไอ้คิมเลยนะเว้ย มันอยู่ที่ห้องเอนั่นก็ดีอยู่แล้ว แต่จู่ๆก็ย้ายมาอยู่กับพวกเรา โดนด่าโดนว่าแค่ไหนก็ไม่แคร์ มึงเข้าใจมันหน่อยเหอะ ถ้าจะย้ายกลับไปมันจะมาทำไมตั้งแต่แรกวะ ปอนโมโห เพราะเพื่อนไม่ยอมบอกเรื่องนี้ ทั้งๆที่เมื่อคืนก็โทรหากันแล้ว เดิมทีคิมไม่ย้ายไปง่ายๆ ขนาดพ่อบังคับจนสิงหาเพื่อนในกลุ่มโดนย้าย ตอนนั้นก็ยังยืนกรานว่าไม่ยอมย้ายไปไหน มาวันนี้กลับจะย้ายไปที่ห้องนั้น โดยไม่ปรึกษากันเลยสักนิด อาการของปอนก็แค่ห่วงเพื่อนที่สนิทกันมานาน และก็แค่อิจฉาเพื่อนใหม่อย่างม่านหมอกก็เท่านั้นเอง คิมเดินเข้าไปหาหมอกที่นั่งอยู่โต๊ะเรียน ที่เขาเอากระเป๋าวางจองที่เอาไว้เมื่อเช้า ที่แท้ก็เป็นที่นั่งของคุณหัวหน้าห้องนี่เอง คิมฉีกยิ้มกว้าง ก่อนจะเอามือสองข้างค้ำบนโต๊ะ ก้มหน้าหลุบตาต่ำ จ้องมองหมอกที่ทำเมินใส่ ผมขอนั่งตรงนี้ไม่ได้หรอครับ คุณหัวหน้า หมอกช้อนตามองคิม หันไปมองที่นั่งเดิมของคิมที่ติดอยู่หลังห้อง ตรงนั้นว่างมาตลอด เพราะมันเป็นที่นั่งของนาย สลับที่กันเถอะน่า คิมพูดเสียงจริงจัง สายตากำลังขอร้องอีกฝ่าย ถ้าไม่ให้ งั้นฉันนั่งข้างนายเป็นไง แย่งที่ตรงนี้ของเพื่อนนายคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง พูดก่อนจะเดินไปนั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆของหมอก ถึงใบหน้านิ่งงันของหมอกไม่อาจทำให้คิมรู้ว่าข้างในของเขากำลังไม่พอใจ หมอกถอนหายใจออกมาเพื่อขู่อีกคนราวกับเป็นแมวที่กำลังขู่ศัตรูให้กลัว อย่าทำแบบนี้ บอกไปแล้วไงว่าฉันไม่อยากมีปัญหากับใครน่ะ คิมส่ายหน้าไม่ฟัง เขาเปิดกระเป๋าเตรียมหยิบหนังสือวิชาแรกที่จะต้องเรียนขึ้นมา ฉันไม่กลัวมีปัญหากับใครอยู่แล้ว พูดก่อนจะฉีกยิ้มยียวนส่งไปให้ม่านหมอก นั่นสินะ เด็กเกเรอย่างคิมหันจะกลัวใครที่ไหนเป็น ไม่เหมือนหมอกที่ไม่มีเพื่อน หากอยากมีชีวิตที่สงบสุขในโรงเรียน ก็แค่อดทน ไม่วุ่นวายกับใครให้มากก็พอ หมอกกัดริมฝีปากเพื่อระงับอารมณ์ของเขา สาบานได้เลย เขาไม่ได้เกลียดคิมจริงๆ แค่ไม่ชอบวิธีการของอีกคนนิดหน่อย ม่านหมอกเก็บของใส่กระเป๋านักเรียน เขายอมสลับโต๊ะกับคิมเอง เพราะว่าหากมีปัญหากับเจ้าของโต๊ะข้างกันคงไม่ดีนัก คิมอมยิ้มอย่างผู้ชนะ เขาเลื่อนตัวไปนั่งบนเก้าอี้เดิมของหมอก ถึงเวลาเรียนคาบแรก เพื่อนในห้องแม้จะดูแปลกใจที่คิมย้ายกลับมาเหมือนเดิม แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขามากนัก แน่นอนว่าคนเกเรไม่ตั้งใจเรียนแบบนั้น เด็กห้องเอไม่มีเวลาไปใส่ใจเท่าไหร่ เสียงกริ่งดังบอกเวลาพักเที่ยง คิมเดินไปขวางหมอกที่กำลังจะเดินออกจากห้องเรียน ไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะ หมอกส่ายหน้าปฏิเสธ ก่อนจะเดินเลี่ยงคิมไปทันที ระหว่างทางเดิน หมอกได้ยินคนในห้องนินทาเขา ว่าคงกลัวคิมมาก จนต้องย้ายตูดไปนั่งหลังห้องเอง ถึงจะได้ยินและเห็นหน้าชัดเจนว่าเป็นใครที่นินทา หมอกกลับเดินผ่านไป ราวกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนปกติที่เคยทำ โรงอาหารขนาดใหญ่ มีนักเรียนแต่ละชั้นเรียนต่างต่อคิวยาวเพื่อรับอาหารเที่ยงไปนั่งทานที่โต๊ะ รวมถึงแก๊งของคิงที่กำลังยืนต่อแถวอยู่ก่อนหน้าของหมอก นายแทรกคิวเราก่อนก็ได้นะ เสียงของคิงเดินเข้ามาทักทายหมอกที่กำลังเดินผ่านเขาไปยังหางแถว หมอกส่ายหน้าโดยใบหน้าเรียบนิ่งเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าคิงจะชวนหมอกคุยอะไร ก็มักจะได้เห็นสีหน้าเย็นชาของอีกคนมาทุกที ได้ งั้นเราไปต่อแถวเป็นเพื่อนแล้วกัน คิงเดินตามหลังหมอกเพื่อมาต่อแถวใหม่ที่ปลายแถวต่อจากม่านหมอก คิมที่ต่อแถวอยู่อีกฝั่งได้แต่ยืนจ้องหมอกที่มีไอ้หัวหน้าแก๊งคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังทำตัวติดแจไม่ยอมห่าง ฉันน่าจะจับมันโยนลงรถซะ คิมพึมพำเมื่อมองเห็นรอยข่วนที่แขนจากเจ้าเหมียวตัวส้มเมื่อวาน กว่าเขาจะพูดให้พ่อใจอ่อนให้พาเจ้าแมวตัวนั้นเข้าบ้านได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ต้องยอมย้ายกลับมาเรียนห้องเดิมก็เพราะข้อแลกเปลี่ยนจากพ่อเพื่อแลกกับการเอาแมวตัวส้มเข้าบ้านได้ ก็เท่ากับว่าเขามีแมวตัวนั้นเป็นตัวประกันอยู่ คิงยืนมองหมอกรับถาดอาหารก่อนจะถึงคิวเขา ทันทีที่ได้ถือถาดอาหาร คิงก็รีบสาวเท้าตามหมอกให้ทัน ก่อนจะรีบคว้าถาดอาหารของหมอกมาถือเอาไว้ แล้วก็พูดว่า เราบอกให้ไปนั่งด้วยกันไง หมอกหยุดนิ่ง มองตามหลังคิงที่แย่งถาดอาหารของเขาเดินไปหาสมาชิกในกลุ่มแล้ว สีหน้าหมอกไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนกอะไร ในตานั่นวูบไหวไปชั่วพริบตา ก็กลับมาเป็นปกติ ม่านหมอกเดินเข้ามาหากลุ่มของคิง ก่อนจะถูกคิงเชิญให้นั่งลงข้างๆ หมอกทำตามที่เราขอ เรารับปากเรื่องนั้นได้ สิ่งที่คิงพูดถึงคือการที่คิงจะงดมีเรื่องกับคิมหันไปก่อน มีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อ คือหมอกต้องมานั่งทานข้าวด้วยกันทุกเที่ยง ถึงหมอกจะไม่ได้ตอบตกลง แต่เพราะคิงที่รู้ดีว่าหมอกเองก็คงต้องการแบบนั้น เขาจึงรุกอีกฝ่ายด้วยการถือถาดข้าวมาแบบนี้ ได้ผล หมอกยอมตามมาง่ายด้วยซะงั้น คิมเดินหาที่นั่ง เขามองเห็นปอนกับแดนนั่งอยู่ด้วยกัน จึงไม่รอช้า เดินเข้าไปหาเพื่อนในทันที เมื่อวางถาดข้าวลง ปอนก็ลุกออกจากที่นั่งไป ปล่อยให้แดนที่เท้าเจ็บ นั่งทำหน้าไม่ถูกอยู่แบบนั้น มึงอย่าไปถือสามันเลยนะ มันน่าจะโกรธอยู่น่ะ แดนพูดก่อนจะกินข้าวต่อ คิมหันพยักหน้าเข้าใจ เรื่องแบบนี้ก็ต้องมีกันบ้าง มีใครไม่เคยทะเลาะกับเพื่อนสนิทตัวเอง ว่าแต่มึงกับไอ้หมอกหัวหน้าห้องคนนั้นไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอกเหรอ ทำไมกูเห็นมันไปนั่งกับพวกนั้นได้ กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไอ้ปอนมันถึงเกลียดนัก คิมหันไปมองยังโต๊ะของคิงที่มีหมอกนั่งอยู่ด้วย เปล่านี่ ก็ไม่ได้สนิทอะไร คิมพูดเหมือนจะไม่สนใจ แต่ก็ไม่วายหันกลับไปมองอีกครั้ง ในวิชาเรียนคาบสุดท้ายของวัน คิมหันหลังไปมองม่านหมอกที่กำลังจดงานอยู่ เขาขยำกระดาษเป็นก้อนพอดีมือ ก่อนจะปามันไปหาม่านหมอกที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ปากกาในมือชะงักหยุด ไม่เขียนตัวหนังสือต่อแล้ว หมอกหยิบกระดาษก้อนนั้นขึ้นมา ค่อยๆแกะแล้วเปิดอ่าน เสร็จแล้วขอลอกด้วย อย่าลืมทำตามที่ตกลง เป็นเบ้ฉันหนึ่งเดือน คิมหันโบกมือให้ ขณะที่หมอกเงยหน้าเหลือบมองมาทางนี้ เลยเวลามาสิบห้านาที อีกแค่สิบนาทีก็จะหมดคาบแล้ว และครูประจำวิชาที่ออกไปเข้าห้องน้ำก็จะกลับมาในอีกไม่ช้า แต่หมอกกลับไม่ยอมส่งสมุดมาให้คิมได้ลอกสักที คิมลุกขึ้นไปหาหมอกที่กำลังเก็บอุปกรณ์ใส่กระเป๋า นี่ ฉันบอกว่ายังไง ไม่ได้อ่านหรือไง หมอกช้อนตามองคิมที่ยืนทำหน้าบึ้งใส่เขา แค่เรียงความง่ายๆ ลอกกันไม่ได้หรอก คิมหันรีบหยิบสมุดของหมอกขึ้นมา ขอดูเป็นไกด์ไลน์ไว้ เดี๋ยวจะคืนให้ อีกครั้งที่หมอกไม่เคยตอบโต้คิมในทันที นักเรียนเกเรคนนั้น เขาทำอะไรไม่ได้เลย หลังเลิกเรียน ม่านหมอกเดินออกจากห้อง แต่ก็พบกับคิงที่ยืนดักรออยู่ทางออก หมอกไม่สนใจมือที่โบกมาทักทายเขา คิมหันที่ชอบออกจากห้องเป็นคนสุดท้ายเป็นปกติในทุกวัน เห็นม่านหมอกยังไม่ไปไหน จึงรีบเดินไปหา หมอกที่มีท่าทีลังเลว่าจะเดินผ่านคิงไปแบบไม่ใส่ใจ หรือจะหยุดรอคิมหันแล้วเดินไปพร้อมกัน รอฉันอยู่หรือไง คิมเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะเหลือบเห็นคิงที่ยืนอยู่ตรงทางเดินอยู่พอดี อยากถามอะไรหน่อย เราเดินกลับไปด้วยกันเถอะ คิมหันยกยิ้มอีกครั้ง ได้สิ ทั้งคู่เดินผ่านหน้าคิงไปอย่างไม่แยแส คิมหันเหลือบมองหมอกที่เดินอยู่ข้างๆ ไปตามทางเดินออกจากโรงเรียน หมอนั่นมันมารอนายสินะ หมอกส่ายหน้าเบาๆ โดยไม่ตอบอะไร นอกจากถามถึงแมวส้มตัวนั้น เมื่อเช้าฉันไม่เจอน้องเลย นายเอาน้องไปไว้ที่อื่นหรือเปล่า คิมแสยะยิ้มด้วยความไม่พอใจ ใช่ แมวตัวนั้นแสบพอๆกันกับนายเลยล่ะ มันข่วนฉันจนได้แผลยาวเป็นทาง เมื่อวานพี่ฉันต้องพาไปฉีดยามาตั้งสองเข็มเชียวนะ ฉันเลยเอาไปปล่อยไว้ที่เดิมนะสิ หมอกรีบหันขวับไปมองหน้าอีกฝ่าย ทำไมเพิ่งบอกกันล่ะ ฉันไม่รู้ ก็เลยเอาข้าววางไว้ข้างหอ ช่างมันเถอะน่า ไม่เจอก็ไม่เป็นไร แมวตัวนั้นเอาตัวรอดเก่งจะตาย เดี๋ยวก็ไปตกทาสคนอื่นได้เองแหละ หมอกส่ายหน้า ขอโทษที่ทำให้นายเดือดร้อนนะ คิมหันรู้ดีว่าหมอกไม่พอใจอยู่ แต่กลับมาพูดขอโทษแทนแมวตัวนั้นเนี่ยนะ นั่นเป็นสาเหตุทำให้คิมหันรู้สึกผิดที่พูดโกหกออกไปแบบนั้น เดี๋ยวสิ จะไปไหนน่ะ คิมคว้ากระเป๋าของหมอกเอาไว้ ไปหาน้องนะสิ ป่านนี้คงหิวแย่ หมอกพูดก่อนจะรีบสาวเท้าเดินออกจากโรงเรียนไป โดยปล่อยให้คิมยืนอยู่คนเดียวอย่างนั้น หมอนี่เป็นคนยังไงกันแน่วะ คิมสงสัยกับนิสัยของอีกคน ดูไม่น่ามีอะไร แต่พอมองแล้วกลับรู้สึกน่าค้นหาจริงๆ คิมเดินขึ้นรถเก๋งที่มารอรับเขาอยู่หน้าโรงเรียนเหมือนทุกวัน พี่ติดงานอีกแล้วสิ ลุงถึงได้มารับผมแทนน่ะ เด็กหนุ่มเอ่ยทักทายลุงคนขับรถประจำบ้าน ที่นานๆทีจะถูกส่งตัวมารับเขาที่โรงเรียน คุณเคนสั่งลุงเอาไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ จะไปไหนก่อนกลับบ้านหรือเปล่า ลุงคนขับอายุย่างเข้าหกสิบเอ่ยถาม ไปครับ รถเคลื่อนตัวไปตามทางที่คิมบอก ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงก็ถึงจุดหมาย ลุง รอผมแป๊บนึงนะ คิมเปิดประตูลงจากรถ วิ่งเข้าไปที่โรงพยาบาลสัตว์ ร่างสูงของเด็กหนุ่มเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ ผมมารับเจ้าส้มซ่าครับ เมื่อวานหลังจากที่พี่ชายมารับ ได้เอาเจ้าเหมียวตัวส้มนั่นกลับไปด้วย เหมือนมันจะไม่คุ้นที่ ระหว่างทางที่อุ้มอยู่ตอนเจอพ่อ มันกลับข่วนเขาด้วยความตกใจ แม้ว่าพ่อจะดูคัดค้านสุดขีด แต่พอบอกว่าขอแลกกับการย้ายกลับไปเรียนที่ห้องหนึ่งเหมือนเดิม พ่อก็อนุญาตให้เลี้ยงเจ้าส้มหน้ากลมนี่ โดยไม่มีข้อแม้เลยสักคำ แมวตัวนี้ไม่ใช่แมวเกิดใหม่ เป็นแมวจรที่อายุน่าจะประมาณเจ็ดเดือน และตัวของมันก็มีบาดแผล เขาที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อน จึงไม่รู้ว่าต้องเริ่มเลี้ยงยังไง เขาขอให้พี่ชายพาไปโรงพยาบาลสัตว์ทันทีเพื่อตรวจสุขภาพของมัน แล้วก็ซื้อของใช้แมวเข้าในบ้าน สัตวแพทย์แนะนำว่าให้ทิ้งเจ้าส้มนี่ไว้หนึ่งคืนเพื่อตรวจเลือด และอาบน้ำตัดขนให้สวยงาม วันนี้เจ้าส้มซ่าก็พร้อมกลับไปอยู่ที่บ้านกับเขาแล้ว